เปิดม่านกลยุทธ์ที่ Wall Street ใช้กำกับทิศทางตลาดคริปโต และบทบาทของ XRP ที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้ระเบียบการเงินโลกใหม่ที่กำลังก่อตัว กดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญ วันนี้เราจะมาพิจารณามุมมองจากบทสนทนากับตัวแทน Black Swan Capital เกี่ยวกับ XRP การเปลี่ยนแปลงใหญ่ของระบบการเงิน และสิ่งที่นักลงทุนรายย่อยพึงสังเกต
เริ่มกันที่วิธีการของสถาบันการเงินใหญ่ ๆ หรือ Wall Street ในการชี้นำตลาด สิ่งที่น่าสนใจคือสิ่งที่เรียกว่าการชี้นำเชิงกลยุทธ์ที่ผิดพลาด strategic misdirection คือพวกเขาสร้างเรื่องเล่า สร้างข่าวให้คนสับสน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจออกจากสินทรัพย์ที่พวกเขาเห็นว่ามีศักยภาพจริง
เป็นกลไกที่ใช้กันในวงการนี้สินะ
ๆ ใช่เลย แล้วเรื่องท่าทีที่เปลี่ยนไปของผู้บริหารนี่เห็นได้ชัดมาก
อย่าง Larry Fink จาก BlackRock หรือ Jamie Dimon ที่ เจ พี Morgan
รวมถึง Vanguard ด้วย จากที่เคยแข็งขันต่อต้านคริปโต
กลับลำเลยกลายเป็นยอมรับเข้ามามีบทบาทออก Bitcoin อี ที เอฟ ซะงั้น
ซึ่งตรงนี้แหละที่ Black Swan Capital มองว่ามันทำให้เกิดคำถามว่า พวกเขาวางแผนเรื่องนี้ไว้ล่วงหน้าหรือเปล่า
มีเหตุผลให้คิดแบบนั้นได้เหมือนกันนะ
เพราะการกลุ่มช่องทางสื่อสารหลักๆ ทำให้พวกเขาสร้างความคิดความเข้าใจของผู้คนเกี่ยวกับตลาดได้ การเปลี่ยนท่าทีแบบนี้มักจะเกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาเข้ามาวางตำแหน่งในตลาดเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยังใช้ประโยชน์จากความผันผวนของตลาดคริปโตด้วย
ถูกต้องสร้างผลตอบแทนจากตรงนั้น
เหมือนกับว่า พอตลาดลงก็แนะนำรายย่อยว่าอย่าเข้า พอราคาขึ้นสูงก็ชวนให้ซื้อ
สุดท้าย รายย่อยก็กลายเป็นสภาพคล่องให้สถาบันเทขายทำกำไร หรือ exit liquidity นั่นเอง
เป็นเกมการเงินที่ซับซ้อนจริง ๆ
ใช่ และความผันผวนพวกนี้มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่า วัฏจักรหนี้สิน debt cycle แล้วก็วัฏจักรสภาพคล่อง liquidity cycle
หมายถึงช่วงที่เงินไหลเข้าออกระบบเศรษฐกิจมากน้อยต่างกันไป
ถูกต้อง สถาบันการเงินเขาเข้าใจกลไกพวกนี้ดีมาก แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมัน บิตคอยน์กับตลาดคริปโตโดยรวมนี่ มีความสัมพันธ์กับสภาพคล่องสูง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
ก็เลยเป็นสนามที่เขาคุ้นเคย หาประโยชน์ได้ไม่ยาก
ประมาณนั้น
พอพูดถึงกลไกตลาดแล้วมาที่ประเด็น XRP บ้าง มีแนวคิดหนึ่งที่บอกว่าเรื่องราว XRP ตอนนี้คือหนึ่งในการปกปิดทางการเงินครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มุมมองนี้มีน้ำหนักแค่ไหน
แนวคิดนี้มันตั้งอยู่บนข้อสังเกตหลายอย่างนะ พอเราดูสัญญาณต่างๆ จะเห็นความเชื่อมโยงระหว่าง XRP กับสถาบันระดับโลกอย่าง เจ พี Morgan BlackRock
บี ไอ เอส หรือ ไอ เอ็ม เอฟ ก็มีชื่อด้วย
ใช่ ธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศ แล้วก็กองทุนการเงินระหว่างประเทศ รวมถึงความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวกับ SWIFT ระบบเดิม
ที่มีการพูดถึงว่ามีการดึงคนสำคัญจาก Swift ไปร่วมงานกับ Ripple หลายปีก่อนด้วยนี่นะ
ใช่ Marcus Treasure Martin Delatin พวกนี้แหละ
สิ่งเหล่านี้ตีความได้ว่าเป็นการเปิดเผยแบบบอกใบ้หรือ soft disclosure อย่างนั้นหรือเปล่า
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของภาพรวมนะ ประกอบกับการที่สถาบันใช้วิธีที่เรียกว่าการสะสมสินทรัพย์อย่างเงียบๆ quiet stacking
คือค่อยๆซื้อไม่ให้ตลาดรู้ตัว
ถูกต้อง แล้วก็เริ่มเอาสินทรัพย์ดิจิทัลเข้าบัญชีงบดุลบริษัท corporate treasury ด้วย
อย่างกรณี Vivo Power ล่าสุด ถึงจำนวนไม่เยอะ แต่ก็ถือเป็นสัญญาณได้
ใช่ เป็นสัญญาณเริ่มต้นที่สำคัญ
ปรากฏการณ์พวกเนี้ยมันทำให้ต้องกลับมาคิดว่าอะไรคือตัวกำหนดมูลค่าที่แท้จริง หรือ store of value ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้
ที่ทุกอย่างผันผวน ระบบการเงินเดิมก็กำลังเปลี่ยนครั้งใหญ่ ทุกฝ่ายต้องปรับตัว
ถ้ามองภาพกว้างขึ้นไปอีก มีการเปรียบเทียบกับฟองสบู่ ดอท คอม ด้วยนะ
ใช่ มีความคล้ายคลึงกัน รูปแบบการหมุนเวียนเงินทุนในระบบนิเวศคริปโตตอนนี้มันมีลักษณะคล้ายกันมาก บ่งชี้ถึงภาวะที่เรียกว่า ความคึกคักอย่างรุนแรง euphoria ที่อาจจะตามมาด้วยการปรับฐานครั้งใหญ่
อันนี้น่าจะเป็นความท้าทายใหญ่ของนักลงทุนรายย่อยเลย ที่ต้องเจอกับการชี้นำจากสื่อกระแสหลัก
และยังมีการปั่นกระแสด้วยบอท bot traffic ในโซเชียลมีเดียอีก ซึ่งวงการคริปโตนี่เห็นชัดเลย
การแยกแยะระหว่างสัญญาณจริงกับเสียงรบกวนนี่มันยากจริง ๆ
สิ่งที่จำเป็นมาก ๆ ในสถานการณ์แบบนี้ คือการคิดเชิงวิพากษ์ critical thinking ต้องตั้งคำถามกับสิ่งที่รับรู้ ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องหลังให้ละเอียด
แม้แต่สิ่งที่ดูเหมือนเป็นการศึกษาค้นคว้า ก็ต้องไปดูที่มาดูความน่าเชื่อถือซ้ำอีกที
ถูกต้องที่เรียกว่า research the research นี่เป็นคำแนะนำสำคัญจากมุมมองนี้เลย
ซึ่งถ้าไม่ทำแบบนั้น รายย่อยจำนวนมากก็อาจจะพลาดโอกาสสำคัญไป
เพราะไปตามแหล่งข่าวที่ไม่ถูก หรือตกหลุมพรางเรื่องเล่าที่สถาบันสร้างขึ้นมา
กลับมาที่เรื่องสภาพคล่องอีกที เพราะอันนี้สำคัญมาก
ใช่ หัวใจสำคัญเลย สินทรัพย์การเงินส่วนใหญ่ รวมถึงคริปโต ขับเคลื่อนด้วยสภาพคล่องเป็นหลัก Bitcoin และ XRP นี่มีความอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพคล่องสูงเป็นพิเศษ
มีข้อสังเกตเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างดัชนีดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย กับ XRP ด้วย อย่างปี สองพันสิบเจ็ด
ใช่ ตอนนั้น ดี เอ็กซ์ วาย อ่อนค่าลงเยอะ แล้ว XRP ก็ปรับตัวขึ้นแรงมาก
คำถามต่อไปก็คือ รอบหน้าถ้ามีการปรับตัวขึ้นใหญ่ ๆ มันจะมาจากไหน
จะเป็นเงินจาก Wall Street โดยตรง หรือ Wall Street Injection หรือมาจากการที่เงินดอลลาร์เสื่อมค่าลง
หรือทั้งสองอย่างประกอบกัน
นี่คือสิ่งที่ทาง Black Swan Capital ตั้งข้อสังเกตไว้
แล้วสถานะ Store of Value ของ Bitcoin ล่ะ อันนี้ก็มีคำถามเหมือนกัน
ถูกต้อง โดยเฉพาะเวลาเกิดวิกฤตมันปรับตัวลงแรงต่างจากทองคำ
แล้วระยะเวลาแค่ สิบหก ปีก็นับว่ายังสั้นไปที่จะพิสูจน์สถานะนี้
มีการเปรียบเทียบกับ Ponzi Scheme ของ Bernie Madoff ที่อยู่ได้เกือบ ยี่สิบ ปีก่อนจะล้ม
เพราะฉะนั้นถ้าในอนาคต Bitcoin ไม่มี use case หรือกรณีใช้งานจริงที่ชัดเจน
เพราะตลาดมีเสถียรภาพมากขึ้นจากการยอมรับในเครือข่าย Network Adoption มันก็มีแนวโน้มจะเป็นแค่เครื่องมือสร้างความมั่งคั่งให้คนบางกลุ่ม ผ่านการซื้อขายตามรอบ ตามมุมมองนี้
พูดถึงอนาคตก็ต้องมาที่ stable coins มีการพูดถึง Ripple U S D หรือ R L U S D
ว่ามีศักยภาพเป็นตัวเลือกหลักให้สถาบันทั่วโลกได้ โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับ Tether U S D T
ที่กำลังเจอปัญหาเรื่องกฎระเบียบอย่างมิก้าในยุโรป
ใช่ ทำให้ Tether ต้องหาทางออก เช่น สร้าง U S A T ขึ้นมา
น่าสนใจว่ามีเอกสาร World Bank Group ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ระบุชื่อ XRP กับ XLM ไว้ในหัวข้อ stable coins ด้วย
ถูกต้อง นี่แสดงว่าการรับรู้ในระดับสถาบันระดับประเทศมันมีมาระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็มีแนวคิดที่ว่า stable coins พวกนี้ จริง ๆ คือร่างจำแลงของ C B D C หรือสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง
โดยยกตัวอย่างความสามารถในการติดตามธุรกรรมผ่านเทคโนโลยีอย่าง Palantir
ที่สอดส่องได้ละเอียดใกล้เคียง C B D C มาก ขาดแค่ Kill Switch หรือกลไกระงับบัญชี
ซึ่งเรื่องนี้มันโยงไปถึงระบบดิจิตอล ไอ ดี หรือยืนยันตัวตนดิจิตอล
ที่องค์กรอย่าง ดับเบิลยู อี เอฟ หรือ บี ไอ เอส เคยบอกว่าจำเป็นสำหรับเศรษฐกิจอนาคต
มุมมองที่นำเสนอก็คือ ระบบนี้มันเปิดช่องให้เกิดการควบคุมที่เข้มงวดขึ้น อาจนำไปสู่การกีดกันทางสังคม social exclusion
หรือแม้กระทั่งการตัดออกจากระบบธนาคาร debanking ได้เลย
อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ ทองคำดิจิตอล tokenized gold
การที่ บี ไอ เอส จัดให้ทองคำเป็นสินทรัพย์ Tier วันที่น่าเชื่อถือสูงสุด แล้วธนาคารกลางทั่วโลกก็แห่ซื้อทองคำ
ใช่ เป็นสัญญาณที่ไม่ควรมองข้าม แล้ว World Gold Council สภาทองคำโลก ก็มีการคุยเรื่อง stable coin ที่หนุนด้วยทองคำจริง
ซึ่งอาจจะเข้ามามีบทบาทสำคัญ หรือแทนที่ดอลลาร์ในบางมิติของการค้าระหว่างประเทศได้
และตรงนี้เองที่มีการเชื่อมโยงว่า XRP อาจเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก
ด้วยความสามารถในการชำระดุลที่เร็วและต้นทุนต่ำ
ทำให้มันเหมือนเป็นพาหนะที่เหมาะที่สุดสำหรับการเคลื่อนย้าย Tokenized Gold ข้ามพรมแดน
ทำหน้าที่เหมือนภาษากลางในการชำระดุล Universal Settlement Language
เพื่อเชื่อมระบบการเงินเก่ากับระบบใหม่ที่กำลังเกิดขึ้น ตามแนวคิดที่นำเสนอ
ภาพรวมทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบการเงินโลกจริง ๆ
ซึ่งดูเหมือนจะถูกวางโครงสร้างออกแบบมาอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบการเงิน มักถูกวางแผนและออกแบบไว้ล่วงหน้า เพื่อเป็นโอกาสในการรวมศูนย์อำนาจ และรวบรวมความมั่งคั่ง ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่
อย่าลืมติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับมุมมองและเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกการเงินดิจิทัลต่อไป